อั่วปลาช่อนปลาที่โทพี่น้องสูบซะมื้อนี้นะ ผู้ละไส้มันพี่น้องเอ้ยผู้ลังคนมันก็ว่าหนาวเด้แซ่บแซ่บมามาพี่น้องมา เอาบักต้วน มึงมาจากไหนบักกระโอ้ยมึงเนี่ย นั่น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 โอ้ยบักต้วนขี้มุกขี้มุก บักบักบักต้วนบักต้วนบักต้วนวนเขา บักต้วนวนเขาอยากได้เมียว่าซั่น วนเลยวนแต่เขาเวียกบกการงานบ่สร้างบักนี่นะเฮ้ยต้วนเฮ้ยต้วนเฮ้ยเฮ้ยมายังนะไปแม่เอานั่นนั่นโอ้ยเมื่อยไหลเลยบักต้วนขี้มุกกึดลุกขาใหญ่เสยโพโพด อ๋อเอาบอลบอลเฮ้ยดูดหมดแล้วนะเอ้ย ดูดข้างในพร้อม อ่าดูดมันทั่วโอ้ยไอ้บักต้วนมาอย่างเอ๊ะบักกันโอ้ยมองกลางฟูยังดูด เออเออเออบูเออโตโตเฮ้ย บักต้วนไปไปโอ้ย อะไรมึงไปยืนใกล้ มึงไปยืนใกล้กูเลยโอ้ยบักต้วนขี้มูกกึดลูกตาสุด โอ้โพด พายุมาเลยเมเก็บเร็วกูเดาลมแห้งกันอย่างเดียวอ้าวลมไปที่ก็มาขี่รถเล่นบักนี่ โอ้ย บักต้วนตัวนี้กูว่ากูไหนโอ้ยไปอาลาดหามึงไอ้กูเดาโอ้ยลมแห้งบักต้วนขี้มูกกึดลูกตาสุดโพโพดเต็นท์มังกรนะครับลมลื่นเพิ่นปรับภูมิทัศน์ใหม่ตัวตัวเอ้ยโถยเฮ้ย บักต้วนมาอีกแล้วมันมาจากไหนบักนี่ตามอนพี่ โอ้มีปัญญาดาวรถบ่ เจ็ดบาทก็ยังมีปัญญาบักนี่โถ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 บักต้วนขี้มูกกึดโอ้โอ้โอ้ง่วงนอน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 พี่น้องพี่น้องบักต้วน อะไรหากินแต่ขยะกรรมค่ำกลางคืน เออโอ้โถโถโถยืดเส้นมันซ้อมมวยหลายนอนนอนนอนบักต้วนนอนโอ้ยง่วงนอนแล้ว เอาเอาบักต้วนเอ้ยโทษโทษเฮ้ยไม่ยังบัดนี่ โอ้ตัวตัวโอ้ตัวตัวนั่นนั่นนั่นกูว่าเลยตัวนั่นพนักงานเขาเฮ็ดแล้วโอ้ยบักต้วนขี้มูกกึดเฮ้ยเฮ้ยบักต้วนโอ้ยบักต้วนขี้มูกกึดลูกตาเสยโพโพด